มาดูตอนเช้าครับผม สวยครับคุณผู้ชม สวยไหม ผสมกันสวยนะเนี่ย ชายก็สวย นะ เฮ้ยคนทำก็สวยเฮ้ยทำอะไรไอ้หนู หรืออะไรอีกอะ มันหรืออะไรอีก
โอ้ย
โอ้โหเอ้ยเอ้ย
มาดูใกล้ๆสิ
โอ้โห หรือลูกหรือแม่ออก
อยากรู้ต้องมาดูใกล้ๆ มันจะเอาใส่ถุงไปหรือจะเอาใส่กระถางไป
ไปได้นะ
มันได้มีแค่นั้นนะ
โอ้โหมีนู่นอีกนู่นหน่อย
มีแค่นั้นนะ เด่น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 เอาเรื่องมานั่งตรงนี้สิ
เยอะเลย
เปลี่ยนทางที โอ้ยรู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องเลยโอ้โห
รู้เรื่องเลย ไอ้ตัวนี้ก็สวยว่ะต้นแม่
ดู
ดูสิ
โอ้ยโอ้ยลืมเห็นไหม
ลืมอะไรอีกอ่ะ
ลืมจะแต่งใบให้ท่านผู้ชมดูไม่ทันและไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมติดตามคลิปหน้านะจ๊ะ
อ้าว เออ จ้า
คลิปนี้อันจะลื้อหนอน ตอนแรกว่าจะแต่งใบด้วยอันลื้อ อันมันยกไปทั้งกระถางไม่ได้มันต้องเอาอย่างนี้ไป
เหลือให้หมด เหลือให้หมด
ลื้อทำไมเยอะแยะมาเห็นชัดเรา
เฮ้ยรู้ทำไมนักหนาก็ไม่รู้ โอ้โหก็จะย้ายออกเนาะก็เอาแม่มันแยกออกมาสิ
ย้ายบ้านเหรอ
เออ ใช่
อะ
เอาลูกมันไว้เนี่ยเดี๋ยวลูกไว้แจกท่านผู้ชม
ย้ายบ้าน เอาลูกไปแจก
เอาลูกไว้แจก
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาแม่ไว้เอาสิ
มารับเองให้ฟรีเลย
เออ
เอ๊ะ
มายังไงเนี่ย
ไม่แพ็คส่งนะ
เออ
รับเองให้ฟรีนะจ๊ะ
มายังไงมึงทิ้งให้เขาด้วยนะที่ไหนเนี่ย ลูก
อยุธยาไหม
โอ้โหสวย
วะ
สวยสวยดูลูก
ไปแหละ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปยัง
ไปแล้ว
หิวข้าวเลยบ่
อีกแล้วโอ้
หิวข้าวอีกแล้ว
ไป ไปเป็นมุมสวยนะครับ
สวัสดีจ้า
นี่จ้าเฮ้ย สวยทุกต้นสวยทุกต้นไป